สวัสดีค่ะ หนาว ตั้งแต่ย่างเข้าฤดูใบไม้ร่วง ก็เย็นลงเรื่อยๆ จนถึง เมื่อ 2-3 วันมาแล้วนี่อุณหภูมิ ลดลง แล้วก็รู้สึกหนาวกันทั้งนั้นเลย -1 วันนี้และณที่จุดยืนอยู่ตรงนี้ ประมาณ 0 องศา ยังไม่ถึงลบอะค่ะ <laughs> เมื่อก่อนเคยสงสัยเหมือนกันนะว่า อากาศเนี่ยมันทำไมมีลบด้วยอะและถ้า0องศาแล้วมันจะหนาวขนาดไหนถ้าเปรียบเทียบกับว่า -1 0แล้วก็1แล้วมันมี-0ไหมนะ-0ไม่มีค่ะ0นี่มันจะอยู่ระหว่างกลาง -1 แล้วก็1ช่วงตอนนี้ประมาณ 4:15 แล้ววันนี้อากาศก็เป็นอย่างนี้ตลอดวันคือไม่มีแสงแดด แล้วก็มีหมอกลง เห็นเขาตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นเป็ดอะ ค่ะไม่ใช่นก เมื่อก่อนก็คิดอยู่เหมือนกันว่าสิ่งที่มันบินอยู่ในอากาศเนี่ยก็เป็นเฉพาะนกแค่นั้นเองแต่ว่าที่เนี่ย เป็ดก็บินไปมาห่านก็เหมือนกันหงส์ก็ยิ่งบินข้ามประเทศกันเลยทีเดียว วันนี้อยากคุยเรื่องหมอก เพราะมันใกล้ตัวมากและเห็นทั้งวันไม่มีแสงแดด หลุดลอดออกมาเลย เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะขึ้นไปบนดอยหรือบนภูเพื่อที่จะไปดูหมอก ในตอนเช้าๆกันบ้างแล้ว เราเองจะฝึกให้ตัวเองเนี่ย เห็นอะไรก็แล้วแต่ที่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ล้อมรอบตัวเรา ให้ได้ข้อคิด ข้างหลังหมอกนั้นก็เราไม่สามารถที่จะเห็นอะไรได้เราก็ว่าสวย เราเคยเมื่อก่อนนี้ขับรถไปเป็นตอนกลางคืน น่ากลัวมากเลย ขนาดเปิดไฟแล้วใส่แว่นตาแล้ว มองไปข้างหน้าบางที ก็ขับไม่เร็วแต่ยังมองไม่เห็นเลยว่ามันเป็นอะไรโหยอันตราย ถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้เปิดไฟหมอกไว้ข้างหลัง แล้วก็ขับ โดยที่ว่า ไม่ได้ระวังหรือเร็วเกินไป คนข้างหลังเขาก็กะระยะไม่ถูก ก็อาจจะมาจุ๊บอะไรเราข้างหลังได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังมาก ขนาดห่อมิดชิดแล้วนะคะ ต้องใส่ถุงมือไม่งั้นจะหนาว ตอนนี้ก็เริ่มเย็นๆแล้ว สิ่งเดียวกัน ชื่อเดียวกัน แต่ถ้าอยู่ใน พื้นที่สถานที่ภาวะแวดล้อมแตกต่างกัน มันก็จะส่งผล หรือว่ามีผลกระทบในหลายแง่หลายมุม การไปดูหมอก อย่างเช่นที่เมืองไทยที่ภูหรือดอยต่างๆ อันนั้นก็จะสร้างความสดชื่น เบิกบานให้เมื่อได้เห็น แต่ว่าหมอกที่นี่ อย่างเช่นในเนเธอร์แลนด์นี้ ก็ได้ยินบ่อยๆอะค่ะ ว่าคนจะ รู้สึก เศร้า เหงา หงอย ซึม มันก็ชวนให้เศร้าให้ซึมอะค่ะ เพราะว่าเห็นแล้วมันก็เหมือนแบบ ไม่มีชีวิตชีวานะคะ มืดๆครึ้มๆ ซึ่งเราก็คิดว่าความจริงแล้วตามธรรมชาติของคนเราเนี่ย จะชอบอะไรที่มันเจิดจ้า มีแสง มีสี มีความสว่าง เสียมากกว่า ธรรมชาติเป็นครูสอนเรา เราจะถือว่าธรรมชาติเนี้ย เขาจะให้ได้ เรียนรู้ จากชีวิตของเขาได้ในหลายแง่หลายมุมมอง แล้วแต่ว่าเราจะมองอย่างไร ในเรื่องหมอกลงเนี้ยจะทำให้เราได้ตระหนักเพิ่มมากขึ้นว่า ถ้าเผื่อว่าเราได้แต่นั่งมองเขา แล้วก็มีความรู้สึกที่ เศร้าๆ จะทำให้เรานี่ดิ่งลึกลงไปในความเศร้านั้น ลึกลง ลึกลง เพราะฉะนั้นแล้ว ในการที่ หมอกเขาลงเนี่ย เขาก็มีสาเหตุจากที่ความชื้น ในอากาศมันเยอะ แสงแดดมันน้อย และต้นไม้ก็จะมีแต่กิ่งแต่ก้านใน ลักษณะอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น ความจริงแล้วตอนที่หายใจเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนว่าถ้าอากาศแจ่มใสท้องฟ้าเปิดโปร่งใช่ไหมคะมันก็ จะรู้สึกว่าหายใจโล่ง แต่ว่าถ้าในอากาศมีความชื้นมากในลักษณะอย่างนี้ บางทีเราก็รู้สึกว่าคอมันแห้งเหมือนกันนะคะ และหายใจไม่โล่ง ถ้าเผื่อว่าเราฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เออ มันไม่ดีนะต่อตัวเราเอง ยิ่งนั่งมองมันก็ยิ่ง เศร้าเศร้าไปเรื่อยๆ พอรู้สึกตัวปุ๊บ ก็ให้ไปทำอย่างอื่น ทำอะไรก็ได้ค่ะ หรือว่าคิดถึงเรื่องอื่น หรือให้ใช้ที่เขาเรียกว่าวิกฤตให้เป็นโอกาสเลย ในช่วงถ้ามันหนาวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ในขณะที่ว่าหน้าร้อนเนี่ยเราจะใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ ก็ร้อนอีกใช่ไหมคะ ก็มีความทุกข์อีก เพราะฉะนั้นพอหนาวอย่างนี้ เราก็ เปลี่ยน การแต่งตัว อย่างเช่นเนี่ยใส่ถุงมือนะคะ มีหลากสี แล้วก็เสื้อผ้า เสื้อโค้ท เสื้อ กันหนาว อะไรก็แล้วแต่เป็นทางด้านการเครื่องแต่งกายอะค่ะ เราก็สามารถที่จะ เอาความสนใจไปอยู่ในจุดนั้น ร่างกายก็จะได้อุ่น และเราก็จะได้มีความสบายๆในตัวของเรา ทุกอย่างมันก็จะเป็นแค่ชั่วคราวแค่นี้เอง เพราะว่าเขาเป็นหน้าฤดูใบไม้ร่วง อากาศอย่างนี้อะค่ะ สมกับที่เป็นฤดูนี้เลย และเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นฤดูหนาว ซึ่งว่าหิมะก็จะตก จะหนาวยิ่งกว่านี้ นี่เพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามธรรมชาติ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเราด้วยค่ะ ไม่เช่นนั้นแล้วขาดทุนนะคะ ขาดทุนจริงๆ ทุกอย่างมีดีมีเสีย ข้อดีข้อเสีย ตัวเราเองเป็นคนที่จะกำหนดได้ว่า จะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร เพราะมิฉะนั้นแล้ว ชีวิตเขาก็จะใช้เรา น้องหมาทักทาย เขาคงอยากวิ่งมาหาเราอะเนาะ ต้องระวังเขาอะ นี่มาดูสิ มาตรงนี้ มาตรงนี้ เห็นไหม โอเค <laughs> ถ้าเขาเข้ามาแล้วกระดิกหางแสดงว่าเขาไม่ทำอะไร <laughs> ใจเราคือธรรมชาติ ในเมื่อถ้าธรรมชาติรอบตัวเขาครึ้มๆ มันก็ยากอะที่จะเห็นแล้วให้มันเบิกบานใจ แต่เราสามารถทำได้ ก็คือมองแล้วให้ได้ข้อคิด ให้เข้าใจถึงธรรมชาติที่เขาเกิดขึ้นตรงนี้ และที่สำคัญก็คือเข้าใจว่า ชั่วคราวและทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไป ตามเหตุปัจจัย ที่ธรรมชาติ เขามี สวัสดีค่ะ